สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Very Mommy ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าก่อนจะมาเป็นสภาพนี้ เราต้องไปเจออะไรกันมาบ้าง
ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy สวยไหมคะ โอ้โห ดูหลานเหนื่อยไหมคะมา หลานมันน่ารักใช่ไหมคะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องจุงอันนี้ต้องจุง
<laughs> วันนี้นะคะมาที่ ATTA เขาใหญ่ค่ะ เอาอาม่ามาด้วยนะคะ มาช่วยเลี้ยงหลานค่ะ สบายไหมอะป๊า
มาพามาตั้งหาก
อ๋อม้าพามา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้างแต่แบบวิวสวยมากเหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์ ฮ่าพี่เมีย ยิ้มแฉ่งสิลูก
ไหน ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อ
ไหนยิ้มแฉ่งทำไง ทำหน้าฮาเลน ทำหน้าเลย ดิไอ้ยาไอ้ยา
นี่ตัวอะไร
ป้าไม่รู้แล้วถามหนูทำไม
ด้วยเหรอ รู้จักด้วยเหรอ เลมอน
โอ้ไฮโซอ่ะ
จำรู้นี่ตัวอะไรนะ เฮ้ย
อะไรนะ นี่ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรนะลูก
นี่ตัวอะไร ผมม้าเลยวะ
นี่มันคือ ม้า
ทำไมมันไว้ผมม้าวะ
ฟูฟู และนี่ก็คือทริปตรุษจีน 2023
เอ๊
โอ้โห ได้ตังค์แล้วเอาไปไหน เอาไปให้ป้า ให้ตำนานว่ะ สายเปย์ว่ะ ให้มามีได้ไหมเอามา
มาเริ่มพี่เมียมีอีกซองแล้ว
พี่เมียไปเอาอีกซอง
ได้ซองเต็มหมดแล้วแต่เงินไม่ครบแล้วนั่นน่ะ
พี่เมียไปเอาอีกซองลูก ไหนตำนานเอาเงินแตะเอียไปทำอะไร
ไปญี่ปุ่นไปซื้อของญี่ปุ่นครับ ดีมาก
เยี่ยมนิทานเอาเงินแตะเอียไปทำอะไร
แลกเงินเล่น
แลกเงินเยน โมเมนต์ เอาตังค์ไปทำอะไรดี
ติดแล้ว
ไปเล่นของ
เล่นของเล่นเหรอ
ไปเล่นของเล่น
เย้ เฮ้ย เมียเอาตังค์ไปทำอะไรลูก นม ยืนยัน เอาไปซื้อนม ซื้อนมอะไร นมหมีไหม
ครับ แล้วพูดยังไง พูดยังไง พูดยังไง ฮะ ฮะ พูดยังไง ขอบคุณค่ะ ครับ
โอ้โห จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน
นี่ใคร
จุ๊บจุ๊บก่อน กอดก่อน ไปแล้วได้แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
นี่ใจเย็นๆ
เป็นอีกวันที่เราเอาลูกออกมาเที่ยวนะคะ พร้อมกับที่บ้าน
เป็นไง
โอ้ยลูกออกมาเที่ยวมันก็เหมือนกับพามาออกรบนั่นแหละค่ะ
ฮ่า
ใช่ไหมลูก เออฟูฟ
แต่มีผู้ช่วยเพียบเลยคราวนี้
ู ใช่วันนี้มีผู้ช่วยเพียบเลย แต่ว่าทำแคมเปญ มีทำแคมเปญสนุปปี้ด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกว่าให้ป้าดูลูก แล้วมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
เอ้า เมื่อกี้อยู่3 คนอยู่เลยหายไปแล้ว
<laughs> เออ สุดท้ายก็ลำบากทุกคน ต้องเดินไปส่งน้ำ วันนี้เรามาในฐานะลูกสะใภ้นะคะของบ้านนี้ สนุกดีค่ะ ลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีลูกมีผัวนะคะ การเป็นลูกสะใภ้ก็ดีเหมือนกันค่ะ นี่นะคะก็จะมีครอบครัวที่มาด้วยกันหลายครอบครัวเลยค่ะ เอ๊ะนี่ กูเล่าเรื่องอะไรอยู่วะ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยนะคะก็อยากจะแค่โชว์สถานที่ แล้วก็อยากจะทำ vlog เนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรดี ก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ เนี่ยพี่เมียคุยกับมามีดิลูก พี่เมียสนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
ไม่
ไม่สนุกว่ะแล้วมาทำไม กินอะไร เล่นอะไรมาสนุกวันเนี้ย อะไรนะ
กินมัม
กินมา แล้วเมื่อวานไปเจอม้ามา เอาอะไรให้ม้ากิน ม้าอะไร หม่ำหม่ำปะ ม้าหม่ำหม่ำปะ เอาอะไรให้ม้ากิน
มัม
ม้าหม่ำหม่ำแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Very Mommy ไหม หน่อยดิลูก นิดนึง ลูกไม่สนใจเลยว่ะ แล้ววันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามคอนเทนต์รีวิวสถานที่แบบนี้อีกนานๆ เราก็ทำได้ทีหนึ่งเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว บอกให้มันหมุนเนี่ย มันตีวงไกลมากอะนี่คือมันไม่ได้ยินหรือว่ามันแกล้งอิกนอกิ่มวะ
ถ้ามี
เฮ้ย
ศูนย์ถ่วงข้างหน้า
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> โอ้ยดีจังเลย มีหน่วยวิ่งไปเก็บให้ด้วย